สวัสดีครับผม Chef Rock ภูริเดวินสันครับ ผมชื่อเล่นชื่อล็อกครับหลายๆคนรู้จักผมในชื่อ Chef Rock ครับผมเป็นเชฟอาหารสุขภาพ เป็นโค้ชฟิตเนสประกาศนียบัตรโค้ชระดับโลกครับ ปัจจุบันผมทำงานอยู่ที่บูตี้แลบครับ สำหรับปัญหาที่ผมเจอก็พูดง่ายๆก็คือว่าหัวล้านนะครับ เริ่มต้นมาจากผมเริ่มบางก่อน ผมเริ่มบางก็ค่อยๆร่วง พอรู้ตัวว่ามีปัญหาจริงๆนะผมก็พยายามแก้ไขมันนะ โดยการ search หาค้นหาต่างๆก็จะเป็นพวก แชมพูกันเปลี่ยนตั้งแต่แชมพูเลยแชมพูเซรั่มครีมนวดอะไรที่แบบช่วยปลูกผมอย่างเงี้ยใช้มาหมดครับ สุดท้ายปัญหาแบบเนี้ยแก้แบบที่ใช้เซรั่มใช้อะไรมันไม่ได้ผลหรอกครับ แล้วสุดท้ายผมก็ผมร่วงครับ จนผมก็ต้องใช้วิธีปกปิดเอา ใช้หมวกปิดนะครับ ก็ล้านเยอะเลยเดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ย อันนี้คือตอนมันล้านเยอะแล้วก็คือเป็นคนหัวล้านเลยนะฮะ ถ่ายพาสปอร์ตเนี่ย นะ อันนี้หลังปลูก อันนี้ก่อน <laughs> นะ อันนี้ก็คือปัญหาของผมนะครับ ครับหลังจากการปลูกผมนะครับ ผมเลือก มาปลูกกับอาจารย์โบนัสเพราะว่ามี ลูกศิษย์ผมเขาไปทำมาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวย มันออกมาเป็นธรรมชาติดีผมก็ถามว่า ไปทำที่ไหนที่ไหนเขาก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์โบนัสนะ อาจารย์โบนัสเนี่ยเป็นใครอาจารย์โบนัสก็ จบมาเกี่ยวกับด้านปลูกผมเนี่ยโดยเฉพาะเมืองไทยมีไม่กี่คนหรอกณวันที่แนะนำผมรู้สึกมี8คนนะครับอาจารย์โบนัสระดับ top เลยแล้วอาจารย์ก็ได้รางวัลมา ผมเนี่ยเวลาเราอยากจะไปทำกับใครเหมือนลูกศิษย์ที่มา train กับผมเนี่ยเขามา train กับผมก็เพราะว่า ผมเป็นโค้ช cert ระดับโลกเรารู้จริงเรารู้จริง train ได้จริง ลูกศิษย์ก็อยากมาทำกับเราผมเหมือนกันผมยังมั่นใจว่าจะไปทำ กับใครเนี่ยผมก็ต้องดูก่อนว่าคนคนนั้นเขารู้จริงไหมเขามีประสบการณ์แบบทำมาขนาดไหนนะครับซึ่งอาจารย์โบนัสเนี่ยเรียกว่าแบบ เป็นสุดยอดเลยละของประเทศไทยเรียกว่าต้นๆนะครับคนเนี้ย แล้วก็เลือกที่จะทำกับอาจารย์โบนัสนะครับ ผลลัพธ์ที่ทำมานี่ก็1ปีแล้วนะดูกันเลยนะครับ ผมจะให้ดูเปรียบเทียบนะครับ นะ นี่ อันนี้คือ โป้งเหน่งด้านซ้าย อันนี้คือผมนะครับตอนนี้ดูเอานะฮะ มันต้องคือไม่ต้องพูดเยอะของจริงอ่ะ ผมชอบตรงว่าผมคุยกับคุณหมอนะ ขอเรียกคุณหมอโบนัสหรืออาจารย์โบนัสแล้วกันนะ ผมคุยกันแล้วผมอยากได้ <coughs> แนวลายผมอะแนวผมนะครับแนวผมเท่ากับ ตอนประมาณผมอายุ20ผมก็รูปตอนหนุ่มๆให้ดู อยากได้เท่านี้อยากให้มันเป็นธรรมชาติ ผมกลัวที่สุดว่าเวลาการปลูกออกมาแล้ว แบบเหมือนกับทำเหมือนเป็นวิกอะนึกออกไหม ผมไม่ได้ใส่วิกแต่หัวผมมันเหมือนวิกนี่มันแย่สุดๆไปเลยนะ วิกมันยังเปลี่ยนได้นี่ปลูกลงไปแล้วเหมือนวิกแล้วดูทื่อดูแบบ หน้าเปลี่ยนไปไม่ใช่ในแนวทางที่ดีนะแต่นี่ทำมาแล้วโอเค สวยนะครับสวย เป็นธรรมชาติผมไม่บอกไม่รู้เลยนะไปร้านตัดผมหลายเที่ยวแล้วไปตัดผมก็ตัดก็คุยเรื่องสัพเพเหระไปปกติ ถ้าผมไม่พูดว่าปลูกผมมาไม่รู้นะครับเขาไม่รู้ นะเพราะฉะนั้น ผลลัพธ์ออกมา พอใจมากนะครับคือไม่ใช่ระดับแบบพอใจระดับดีพอใจมาก ผมที่ปลูกมาเป็นธรรมชาติสวยแล้วก็ สุขภาพผมอันเนี้ยมันก็ดีด้วยนะครับ ผมอยากฝากถึงคนที่เริ่มมีปัญหานะ เริ่มมีปัญหาผมร่วงผมบางนะ หรือคนที่หัวล้านแล้วก็แล้วแต่นะครับ รีบเข้ามาทำครับคุณรีบมาทำเถอะนะฮะ ถ้าคุณเพิ่งเริ่มมีปัญหามีปัญหาน้อยคุณก็จะได้เสียตังค์น้อยครับแล้วปัญหามันก็ถูกแก้จบนะฮะชีวิตมันจะได้ไม่ต้องมาแบบคอยเดินหลบไปแอร์หน้าเซเว่นหรือแบบเดินเข้าเครื่องบินแล้วแบบมันตีผมหรือเอาหมวกมาปิดอย่างเงี้ยครับ แก้ปัญหาด้วยการปกปิดไม่ work หรอกนะฮะ แล้วก็ไปทำไปใส่นู่นนี่มัน ท้ายที่สุดต้องปลูกอยู่ดีครับมันยังไงมันก็ร่วง คุณทำแล้วทำแล้วจบดีกว่าเจ็บแล้วจบเลยครับรอบเดียวไม่ต้องไปทำอะไรกับมันวุ่นวาย ผู้ชายเรานะครับรู้ๆกันอยู่ ของที่เราเสียเงินมีไม่กี่อย่างหรอกนะ รถยนต์เอ่ยอะไรของที่เราอยากได้เอ่ยซื้อมาโดยเฉพาะรถเนี่ยผมบอกเลย คุณไปแต่งรถอ่ะ เอาเงินพวกนี้ไปแต่งรถใส่ล้อแม็กใส่อะไรไปเถอะแล้วก็นั่งหัวล้านอยู่ในนั้นน่ะ ไม่เจ๋งหรอกรถสวยเดินมาว้าคนขับหัวล้านอย่างเงี้ยนะเสียบุคลิกทำไปเลยมันจะได้มั่นใจชีวิตคุณจะไม่ต้องไปผูกกับของภายนอกไงเอาร่างกายเราอ่ะมันให้มันโอเค อย่าไปคิดว่าอู้มันคือการทำศัลยกรรมมันคืออะไรมันคือการแก้ไขปัญหา มันเหมือนฟันเราหลอ นึกออกไหมมันเหมือนฟันเราหลอเหมือนฟันเราร่วงนี่คือการซ่อมแซมร่างกายเราทำให้มันกลับมาปกติ จะได้มีสุขภาพจิตที่ดีความมั่นใจเรามี ทำอะไรก็จะได้มีความมั่นใจแล้วมันมีความสุขจริงๆ เวลาผมเดินออกไปข้างนอกแล้วแบบลมแรงๆแล้วมันแบบตีผมมาแบบ อย่างเงี้ยมันรู้สึกดีจริงๆนะ มันรู้สึกดีจริงๆดีกว่าแบบลมแรงๆต้องคอยดึงหมวกไว้ กลัวคนจะเห็นหัวล้านอย่างเงี้ย รีบมาทำครับ รีบมาทำตัดสินใจเลยทำซะมันจะได้จบครับ